โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นั้นเราจะมา พูดถึงเรื่องของทริคนะครับในการถ่าย วิดีโอเนาะหรือว่าการถ่าย vlog นั่นแหละ น่าจะใช่ vlog หรอมั้งน่าจะใช่อยู่ก็คือมันจะเป็นการถ่ายวิดีโอ คือเราจะถ่ายยังไงเนี่ยให้มันแบบน่าดูให้มันแบบสวยน่าดึงดูดแบบน่าดูนั่นแหละเนาะก็คือมันจะมีที่อยู่เป็นพื้นฐานที่ ใครๆเนี่ยก็สามารถที่จะนำไป ปรับใช้ได้เนาะว่า มันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นเนาะมันเป็นนิดๆหน่อยๆพื้นฐานเนาะก็มาพูดประเด็นเสริมขึ้นมานิดหน่อย ก็คือทั้งหมดเนี่ยผมจะ แบ่งเป็น3ข้อแล้วกันเนาะ ข้อที่1ก็คือการแพลนกล้องนะครับ การแพลนกล้องเนี่ยพื้นฐานของมันเนี่ยจะมีง่ายๆเลยเนาะพื้นฐานมันจะมี4อย่างง่ายๆจะมีการ แพลนกล้องนะครับไปทางด้านซ้ายไปทางด้านขวา หรือว่าเราจะแพลนขึ้นข้างบนหรือข้างล่างเนาะซึ่งการแพลนกล้องเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะแบบทำมั่วๆนะไม่ใช่นะก็คือเราเนี่ยจะแบบก็ค่อยโยกไม่ใช่โยกสิแบบเราจะใช้ประมาณช่วงเอวเนาะช่วงเอวของเราเนี่ย เลี้ยวไปอย่างนี้ไปอย่างนี้ เราจะใช้แค่เอวขึ้นมาเนาะ เพราะว่ามันจะทำให้หนึ่งภาพมันแบบ เราอยู่ที่แล้วก็มันจะนิ่งใช่ไหมเพราะว่ามันจะเคลื่อนที่อยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงมือน่ะที่เราจับโทรศัพท์อยู่เราก็ พยายามให้มันอยู่กับที่ได้มากที่สุดเนาะ เพื่อไม่ให้กล้องนี่มันแบบขยับเขยื้อนทำให้ภาพนี่มันแบบสั่นไปทำให้มันไม่นิ่งไม่ดู smooth เนาะ แล้วก็เรื่องที่2จะเป็นการ หาจุดโฟกัสในภาพเนาะ ว่าในภาพเนี่ยเราจะจัดองค์ประกอบอันไหนเป็นจุดโฟกัสของเราในการที่เราจะถ่ายวิดีโอนั้นไปเนาะ การหาจุดโฟกัสในภาพนะครับ ที่เราจะถ่ายเนี่ยเราจะต้องหาจุดโฟกัสในภาพให้ได้ก่อนนะครับเพื่อที่จะเราจะเป็นจุดที่มันเหมือนแบบ ให้มันแบบมี layer ของภาพนิดนึง ไม่ใช่นิดนึงหรอกก็เยอะเลยแหละมันทำให้ภาพมันน่าดูขึ้นนะครับก็คือทำให้ภาพเนี่ยมันมี layer ขึ้นนะครับอย่างเช่นไอ้ตรงนี้นะครับที่ผมไปถ่ายมาอย่างเช่นวิดีโอแรกอันนี้ ผมเนี่ยจะใช้ต้นไม้ต้นนี้เป็นจุดโฟกัสของภาพนี้ เพราะว่า มันสวย <laughs> มันอยู่ใกล้ใช่ไหมมันอยู่ใกล้กับกล้องของเราใช่ไหมแล้วก็ดู background หลังจะเป็นพื้นที่ของน้ำแล้วก็ ในตัวของฝั่งอาคารหรือวัดอีกฝั่งเนาะ ซึ่ง ขั้นตอนวิดีโอเนี้ยผมจะถ่ายเป็นการ pan ไปทางซ้ายใช่ไหมล่ะ เพราะว่าสาเหตุที่ผม pan ไปทางซ้ายใช่ไหมก็เพราะว่าเราจะได้เห็นองค์ประกอบของวัดแล้วก็ตึกข้างตรงข้ามแล้วก็จะมีในเรื่องของพระอาทิตย์ที่อยู่ ฝั่งทางด้านซ้ายแล้วก็จะมีแสงที่มันกระทบเข้ามามันทำให้ภาพแบบดูสวยขึ้น เทคนิคต่อมาในการ หาจุดโฟกัสนะครับก็คือพอเราได้จุดโฟกัสใช่ไหมเราสามารถนำจุดโฟกัสนำ เทคนิคการแพลนกล้องแล้วก็มาบวกกับเทคนิคการที่เราเดิน ให้ภาพเนี่ยมันเดินขึ้นไปข้างหน้า มันจะทำให้ภาพเนี่ยมันแบบดูมิติไม่ใช่ดูมิติแบบมันเคลื่อนไหวใช่ไหมแล้วมันดูมิติมีการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นทำให้ภาพมันน่าดูสนใจไม่ใช่สิทำให้ภาพมันดูน่าสนใจ คืออย่างเช่นวิดีโอนี้นะครับที่ผมไปถ่ายมานะครับก็คือผมได้เดินไปข้างหน้าแล้วก็มีต้นไม้นี่แหละเป็นจุดโฟกัสเหมือนเดิมแล้วก็ แพลนกล้องนะครับไปทางด้าน ซ้ายเหมือนเดิมนะรู้สึกว่าทางด้านซ้ายมันดีอ่ะ <laughs> ต่อมาจะเป็นวิดีโอของอันนี้ก็คือ การที่เราถ่ายภาพจุดโฟกัสอยู่ข้างบนจุดโฟกัสเราอยู่ข้างบนซึ่งอันเนี้ยมันก็จะทำให้ดูมีมิติทำให้แบบน่าสนใจมันสวยดีอะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่า ตรงนี้นะครับมันจะมี background ที่ เป็นต้นไม้นะครับเป็นจุดโฟกัสของเราไม่ใช่ต้นไม้หรอกเป็นใบไม้ยอดไม้ข้างบนของต้นไม้นะเพราะว่าเราถ่ายขึ้นข้างบนใช่ไหมล่ะแล้วก็มันจะเป็น ในช่วงของยอดไม้เนี่ยมันจะเป็นจุดโฟกัสแล้วก็ background ข้างหลังจะเป็นท้องฟ้าซึ่ง บวกกับการเดินของเราไป มันจะทำให้แบบภาพมันน่าดูมากขึ้นเนาะก็รู้สึกว่า เห็นส่วนมากเนาะเขาจะชอบใช้วิธีนี้กันก็ทำให้ภาพนี้มันน่าดูมากขึ้นนะ โอเค อย่างนี้เนาะ แล้วก็อีกเทคนิคยอดฮิตที่เขานิยมใช้กันเลยก็คือการแพลนกล้องลงด้านล่างนะครับก็คือการแพลนกล้องจากด้านบนเนี่ยลงมาข้างล่าง เพราะว่า ไอ้ทริคนี้ไอ้เทคนิคนี้เขาเนี่ยจะนิยม เขาเนี่ยจะนิยมนะครับนำไป ใช้กับการเปิดเรื่องนะครับในเปิดเรื่องของวิดีโอหรือเปิดเรื่องของ Vlog นั้นๆเนาะมันจะทำให้แบบ อะไรเนี่ย <laughs> มันจะทำให้แบบภาพนะครับมันเกิดการเราจะเล่าเรื่องแล้วนะมันกำลังจะเข้าเรื่องจากข้างบนมาเรากำลังเข้าเรื่องมาใช่ไหมล่ะ มันก็ทำให้ภาพเนี่ยดูแบบเฮ้ยข้างในมันจะมีอะไรหรือเปล่าทำให้แบบน่าดูน่าสนใจมากขึ้นเนาะ โอเคสำหรับขั้นตอนที่3ก็คือขั้นตอนการตัดต่อซึ่ง ขั้นตอนการตัดต่อนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ทักษะแล้วแหละ <laughs> ทักษะของตัวเรา ซึ่งมันไม่ได้ยากอะไรหรอกก็แค่แบบมันไม่ได้แบบตัดต่ออะไรแบบเวอร์วังอลังหล่อ แบบใส่ CG อะไรขนาดนั้นอ่ะ ก็คือเราก็แค่แบบเอามานำภาพนะครับมาตัดต่อให้มันเข้ากัน smooth กันมากขึ้นนะครับ เพราะว่าในการถ่ายวิดีโอเนี่ยเราไม่ได้ถ่ายแบบตั้งแต่ แบบคิดว่าเราจะถ่ายช่วงนี้เลยมันจบช่วงนี้เลยมันไม่ใช่นะครับ เราก็คือเราจะถ่ายตั้งแต่เริ่มหัวเรื่องมาก่อน ไม่ใช่เริ่มหัวเรื่องหรอกก็คือถ่ายแบบเผื่อระยะก่อน แล้วก็หลังจบอยู่แล้วนะครับ เราก็จะมาตัดของส่วนนี้ออก แล้วก็นำวิดีโอทั้งหมดเนี่ยมาต่อกันให้มัน smooth มากขึ้น แล้วก็ใส่เพลง แล้วก็ใส่ในส่วนของ การเติมแต่งสีภาพหรือการใช้ฟิลเตอร์นะครับ ให้ภาพมันแบบ ดู แต่ละยุคหรืออะไรอย่างนี้ทำให้มันน่าเหมือนภาพที่เราใช้ vlog นั่นแหละเนาะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่เราพูดมานั้น เราก็จะมารวมเป็นวิดีโอ vlog พูดอะไรต่อเนี่ย <laughs> ก็คือเป็นวิดีโอ vlog ของเราแบบนี้เลยครับผมพิว